รถไถมือสองเก่านอกยอดนิยม L1 28 แรงดีขนาดไหนดียังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมบอลนะครับจากช่อง เจพีที แทรคเตอร์ นะครับ วันนี้นะเรา turn ลูกค้ามาเอารถมา turn อีกแล้วนะครับ ก็คือรถ L1 28 แรงหรือ L28002 นะครับ ตัวรถคันนี้นะครับเป็นรถลูกค้าทำสีมาให้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็อยู่ดีก็เปลี่ยนเป็น สีส้มให้เราคืนนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ นี่นะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเนาะ คันนี้นะมาพร้อมกับใบดันดินนะครับนี่ติดใบดันมานะ โดยคันนี้นะครับถามว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับคันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ย เครื่องมันหลวมมากนะครับ เราทำการฟิตเครื่องให้ใหม่หมดเลยนะครับ ถ้ามาดูดีๆนะนี่ทางด้านนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดู เราทำเครื่องหมดเลยนะครับเนี่ยรอยประเกง คือหลวมมากนะครับ เราก็ทำการฟิตเครื่องให้ใหม่แล้วเนาะนี่เราทำหมดเลยนะครับ ในเครื่องยนต์เราสตาร์ทดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ส่วนอื่นก็มีเปลี่ยนซีลนะครับเพลาตั้งให้ นะครับ ที่มันรั่วนะซีลเพลาหลัง เปลี่ยนไปหนึ่งข้างนะครับ โดยรวมสภาพตอนนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ แล้วก็รถคันนี้สภาพยางถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สวยแต่ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เครื่องให้กันดูว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะช่างต๊อกมา ตัวนี้เป็น ตัวแรกนะครับ ไม่ได้ตัวหลังนะครับ ไม่ได้หลังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นตัวปกติเนาะ เกียร์ยังเป็นเกียร์ torque อยู่นะครับ ลองดูเสียงเครื่องยนต์เร่งเลย นิ่งมาก ดูหม้อน้ำกัน นี่นะครับหม้อน้ำปกติดีเลยนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอามา ดูไอ ดูไอนะครับไม่มีเนาะ โอเค สภาพเครื่องยนต์โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ยกไปดันโชว์ ใบดันอยู่ด้านนี้นะเขาต่อมา เอาเลย เอาลง ขึ้นลงปกตินะครับ มันจะขึ้นลงช้าอยู่แล้วนะมันเป็นปั๊มตัวเดียว โอเค เอาผ่าหลัง โอเคขึ้น โอเคเอาลง ปกติดีนะ วิดีโอ เข้าแล้ว โอเคผ่านขึ้น ขึ้นเลย ไปเดี๋ยวลองวิ่งให้ดูกันนะครับว่ามันใช้งานเป็นยังไงนะอันนี้ 4 wheel ใช้ได้นะเอาใส่ 4 ให้ดู นี่นะครับใส่ 4 ใส่ 4 แล้วนะเอาไปเป็นเกียร์ torque นะครับ เดี๋ยวนะมาดูด้านในก่อน ตัวนี้นะเป็นเกียร์ torque นะ นี่นะครับเดินหน้าถอยหลัง นี่นะครับเดินหน้าถอยหลังนี่เดินหน้าถอยหลังนะ นี่ 4 wheel เข้าตรงนี้ นะครับ4 wheel เกียร์หลักอยู่ไหน นี่นะครับ เกียร์หลักนี่1 2 3 4เข้าตรงนี้ใช่ไหม โอเคมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ไป ใส่ four ละ low high ฝนตก โอเค คันนี้นะครับรถไถ L1 28 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับอยู่ที่ 28 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบมาพร้อมดันนะเราขายอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับอย่าลืมนะครับ 129,000 บาทนะคันนี้พร้อมออกเลยนะครับฟิตเครื่องให้แล้วนะทำให้ทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับอย่าลืมนะครับ 129,000 บาท